พรีวิว XPENG G เจ็ด ทำไมถึงเป็นรถไฟฟ้าที่น่าสนใจ และน่าใช้งานมาก ๆ ที่คุณอยากให้เข้ามาตลาดไทย พร้อมเปิดโอกาสให้คุณได้สำรวจความเชิงลึกของรถไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยี AI ที่แข่งขันกับ Tesla Model Y รุ่นใหม่ เปลี่ยนเป็นโหมดมืดที่ถนอมสายตาของคุณในเวลากลางคืน เมื่อคุณเปลี่ยนเป็นโหมดมืดบน XPENG G เจ็ด คุณจะได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบในเวลากลางคืน การตั้งค่าโหมดมืดจะช่วยลดความสะสมของแสงสู่ตาของคุณ และให้คุณได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่สบายตาและสะดวกสบายมากขึ้นในเวลากลางคืน เปลี่ยนเป็นโหมดแสงที่ถนอมสายตาของคุณในเวลากลางวัน โหมดแสงบน XPENG G เจ็ด จะช่วยปรับปรุงคุณภาพการมองเห็นของคุณในเวลากลางวัน การตั้งค่าโหมดแสงจะช่วยลดความสะสมของแสงแดด ที่สามารถทำให้ตาของคุณเจ็บปวดได้ และให้คุณได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่สบายตาและปลอดภัยมากขึ้นในเวลากลางวัน เข้าสู่ระบบ เอช ที ที พี เอส colon slash slash ev ifonemon net slash wp login php วันนี้เราจะพาคุณไปชม XPENG G เจ็ด รถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยี AI ที่แข่งขันกับ Tesla Model Y รุ่นใหม่ รถนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เป็นเจ้าของของ XPENG และมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆ XPENG G เจ็ด เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยี AI ที่แข่งขันกับ Tesla Model Y รุ่นใหม่ มีระบบ AI รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ใช้ชิป Turing AI ถึง สาม ตัวและยังเป็นรถรุ่นแรกของ XPENG ที่ใช้ระบบ AR-HUD ของ Huawei ที่แสดงการนำทางแบบเสมือนจริงนี่คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบและปลอดภัยมากขึ้น หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมเลือกหัวข้อรับชม ศูนย์นาฬิกา เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด ศูนย์นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด n t เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด s XPENG G เจ็ด ศูนย์นาฬิกาห้าสิบสี่นาที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด n t เท่ากับ ห้าสิบสี่ s ข้อมูลทั่วไป หนึ่งนาฬิกาสิบหกนาที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด n t เท่ากับ เจ็ดสิบหก s ดีไซน์ภายนอก ด้านหน้า ห้านาฬิกาสามสิบหกนาที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด n t เท่ากับ สามสามหก s ดีไซน์ภายใน สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด n t เท่ากับ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด s ดีไซน์ภายนอก ด้านหลัง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash watch question mark v เท่ากับ reject n สอง p สี่ g เจ็ด แปด n t เท่ากับ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ s สรุป มิติตัวถัง XPENG G เจ็ด ความยาว สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สเปค XPENG G เจ็ด มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี แบตเตอรี่ สอง ขนาด หกสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์และ แปดสิบจุดแปด กิโลวัตต์ กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด สองร้อยสิบแปด กิโลวัตต์ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงใน หกจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางสูงสุด หกร้อยสอง กิโลเมตร และ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตร มาตรฐาน ซี ที ซี กลับไปด้านบน XPENG G เจ็ด เป็นรถไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกัน และมีระบบป้องกัน และช่วยเหลือผู้ขับที่ผสมผสานกันอย่างดีมีระบบการนำทางแบบเสมือนจริงที่ช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบและปลอดภัยมากขึ้น และยังมีระบบติดตามสถานะและป้องกันอุบัติเหตุที่ช่วยให้คุณมีความมั่นใจในการขับขี่ แต่นี่เป็นส่วนที่เพียงพอเท่านั้น คุณสามารถสำรวจความเชิงลึกของ XPENG G เจ็ด ได้อีกมากมาย คุณสามารถเข้าไปดูวิดีโอพรีวิวเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอทช์ question mark v เท่ากับ เจ็ด เอ็น สอง พี สี่ จี เจ็ด แปด คุณคิดว่า XPENG G เจ็ด จะมีโอกาสในการเข้ามาตลาดไทยหรือไม่ และคุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อตลาดรถไฟฟ้าในไทยอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับเทคโนโลยีที่ใช้ใน XPENG G เจ็ด ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมนะครับ